6 ข้อที่ต้องรู้ในการเลือกอุปกรณ์และวัตถุดิบสำหรับมือใหม่ค่ะ การเปิดร้านกาแฟไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวเสมอไปนะคะ หากเรามีการเตรียมพร้อมที่ดีทั้งในเรื่องการวางแผนธุรกิจ และการจัดการระบบภายในร้าน แต่หนึ่งในขั้นตอนสำคัญของการเตรียมตัวเปิดร้านกาแฟนั้นก็คือ การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งวันนี้ Wat Caf'e มีเคล็ดลับที่ไม่ลับมาบอกพี่ๆน้องๆได้ฟังกันค่ะ ข้อที่ 1 เครื่องชงกาแฟเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักเลยทีเดียวนะคะ เพราะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่มีส่วนทำให้กาแฟเนี่ยมีรสชาติที่ดี ซึ่งเครื่องกาแฟของแต่ละรุ่นนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานไม่เหมือนกัน อาจจะต้องศึกษาข้อมูลของเครื่องชงกาแฟแต่ละรุ่นก่อน และประเมินว่าร้านของคุณนั้นจะมีเครื่องดื่มชนิดไหนบ้าง เพราะการลงทุนเครื่องชงกาแฟมีราคาค่อนข้างสูงหากยังไม่แน่ใจอาจจะเช่าเครื่องชงมาลองดูก่อนได้นะคะ ข้อที่ 2 เมล็ดกาแฟ ในการเลือกเมล็ดกาแฟจะมีหลากหลายเกรดและมีราคาที่แตกต่างกันค่ะ เช่น กาแฟอาราบิก้าเป็นกาแฟที่กำลังได้รับความนิยมมากๆในยุคนี้นะคะ เพราะมีจุดเด่นที่ความหอมและมีคาเฟอีนต่ำ หรืออาจจะเป็นกาแฟโรบัสต้าที่มีราคาถูกลงมาเล็กน้อย ไม่ค่อยให้ความหอมแต่ก็ยังคงให้รสชาติที่ดีได้ค่ะ หรือคุณผู้ชมที่มีความรู้อยู่แล้วก็สามารถนำเมล็ดกาแฟพันธุ์ต่างๆนะคะ มาขายหรือมาให้ลูกค้าได้ลองชิมกันได้เลยค่ะ ข้อที่ 3 ตู้เย็นหรือถังน้ำแข็งจำเป็นมากๆค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นที่ใช้สำหรับบรรจุน้ำแข็งทำเป็นเครื่องดื่มชนิดเย็นชนิดปั่นต่างๆ ก็ยังจะสามารถใช้ในการแช่ส่วนผสมต่างๆสำหรับการทำเครื่องดื่มอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ถ้วยตวงและช้อนตวง ใช้สำหรับการตวงส่วนผสม เพราะในการทำกาแฟและเครื่องดื่มต่างๆ สัดส่วนในการชงเครื่องดื่มทุกเมนูต้องมีความมั่นคงและคงที่รสชาติต้องเป็นมาตรฐานเสมอนะคะ ข้อที่ 5 เครื่องตีฟองนม ฟองนมเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเพิ่มรสชาติและสัมผัสที่แตกต่าง เครื่องตีฟองนมจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะเพียงแค่ตีฟองนมด้วยมือคงไม่ละเอียด ฟองนมทุกอย่างนะคะ เราจะต้องใช้ความเนียนนุ่มเพื่อการสัมผัสที่ดีเยี่ยมค่ะ ข้อที่ 6 เมนูเครื่องดื่มต่างๆ ควรมีเมนูที่หลากหลาย นอกเหนือจากกาแฟ เช่น เมนูชาเขียว ชามะนาว หรือชาผลไม้ต่างๆ เนื่องจากอาจจะมีลูกค้าบางท่าน ที่ไม่ชอบนะคะ ที่ไม่ชอบหรือไม่นิยมทานกาแฟ สิ่งนี้อาจจะเป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจของคุณได้ด้วย นอกจากนี้เพื่อการสร้างจุดขายที่แตกต่าง อาจจะมีเมนู signature เด็ดประจำร้านรวมด้วยก็ได้นะคะ Wat Caf'e แฟรนไชส์กาแฟ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ที่มีฝันอยากเปิดร้านกาแฟสด แต่ไม่มีประสบการณ์ และไม่อยากแบกรับความเสี่ยง เพื่อให้ก้าวแรกของการเปิดร้านกาแฟของคุณเป็นไปอย่างมั่นคง และพร้อมเติบโตอย่างยั่งยืน เราได้คัดสรรทีมงานมืออาชีพไว้ช่วยดูแลและให้คำปรึกษา ตั้งแต่เริ่มต้นพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเมล็ดกาแฟ เทคนิคการชงกาแฟอย่างบาริสต้ามืออาชีพ และการออกแบบก่อสร้างร้านอย่างได้มาตรฐาน รวมไปถึงการบริหารจัดการร้านให้มีกำไร สุดท้ายนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมีแนวคิดที่จะอยากเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเอง หากท่านไม่มีประสบการณ์เลย อย่าลืมนะคะ ปรึกษาที่ Wat Caf'e ได้ ถ้าหากต้องการแบบครบวงจร พร้อมเปิดพร้อมสอนฟรี อย่าลืมติดต่อที่ Wat Caf'e ได้เลยค่ะ